พี่เขตค่ะกับความทุ่มเทที่เราทำมาตลอดระยะเวลาหลายเดือนวันนี้จะได้ดูรอบ
ครับ
premiere กันแล้วเป็นไงบ้าง
เอ่อจริงๆแล้วตื่นเต้นครับ คือต้องบอกว่ามันมันแตกต่างนะพี่เพชรนะจากการที่แบบเราเราดูอยู่ในจอแล้วครั้งนี้เราฉายรอบ
ใช่ครับ
premiere แล้วแบบเป็นขึ้นจอใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ้
<laughs>
ผมว่าคนที่ตื่นเต้นกว่า
ใหญ่ดีใหญ่
เต็ม
นักแสดง
ดี
ตาเชียว
น่าจะ
ผมผมผมว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ใหญ่ๆขาวๆดีครับ
หมายถึงจอ
ครับจอครับ
กับซีรีส์เรื่องนี้กับแรงกายแรงกายที่ทุ่มเทลงไปเป็นไงบ้างกับพอเห็นผลสำเร็จมันออกมาแล้วพี่เขต
ชื่นใจครับรู้สึกรู้สึก
อืม
อืม
happy แล้วก็รู้สึกเอ่อ เอ่อดีใจที่ที่ที่ผลงานที่เราตั้งใจทำอย่างเต็มที่เนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้ได้ดีอย่างที่อย่างที่เราตั้งใจครับผมครับ
อย่างอย่างเรื่องนี้ก็คือเห็นว่าเป็นวายเรื่องแรกของพี่เขตด้วยถูกไหมคะ
เรื่องแรกเลยเป็นเรื่องแรกของผมกับเพชรเลยครับเปิดเปิดเปิดบริสุทธิ์พุ่มกับทั้งคู่
เอาจริงๆคือตอน
ลองดูครับลองดู
ตอนตอนแรกที่คุยกันว่าจะทำวายอะค่ะ ทั้งคู่เนี่ยก็คือยังไม่พร้อมด้วยนะตอนนั้นคือรู้สึกว่า เอ้ย จะทำได้หรออะไรเงี้ยเพราะอย่างพี่
อืม
อืม
เขตเองกับพี่เพชรเองก็ไม่ได้เขาเรียกว่าณตอนนั้นยังไม่มั่นใจแล้วก็ยังไม่ได้เคยทำ
เราไม่เก็ต
ใช่ใช่ใช่ครับ
วายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นั่งคุยกันว่าจะทำได้จริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่ทางฝั่งเจมส์กับพี่แนทอะก็แบบว่าเขาเรียกว่าง้อ <laughs> พยายามง้อว่า
ต้อง
ทำหน่อยนะ
ใช้ลูกง้อ
ต้องชมว่าเป็นที่เรื่องครับเอาจริงๆแล้วเราเราสองคนตัดสินใจเพราะเรื่องใช่ไหมพี่เพชร
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่คือมัน
อืม
เรื่องนี้มันไม่ใช่วายธรรมดาทั่วไปมันมี
อืม
คือถ้าเรามองข้ามเรื่องเพศไปนะครับมันก็คือเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก
ครับครับ
โครงกระดูกของมันมันน่าสนใจที่มันก็มีแบบส่วนที่ท้าทายเราเยอะมากเราก็เลยตัดสินใจแบบทำมัน
ครับ อืม ครับ
ในฐานะผู้กำกับพอได้นักแสดงเซตนี้มาเป็นไงบ้างครับ
โว้ว
ปวดหัว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่สิไม่สิพ่อไม่สิ
ล้อเล่นล้อเล่นครับ
ตอนแรกก็ ตอนแรกก็วิตกกังวลนิดหน่อยเอาพูดตรงๆนะครับเพราะว่าอย่างที่พี่เขตบอกว่าเราสองคนไม่เคยทำวาย
อืม อืม
ก็เราก็ไม่รู้ nature ของวิธีการแสดงหรืออะไรเงี้ย
ครับครับ
ดูเยอะศึกษาเยอะถามเยอะฟังเยอะ
อืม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 
อ่านเยอะ แล้วก็ ก็ยังพอมันยังไม่ออกสนามจริงเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันจะเป็นยังไงจน
อืมอืม
แต่ว่าโชคดีที่ได้น้องๆมาช่วยเยอะ
ครับ
คืออย่างแม็กนัทนี่เขาก็เคยเล่นมาอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าเขาช่วยผมได้เยอะมากเลยเวลาที่เราไปออกกอง
อืม อืมอืมอืม
อืมและทำให้ทำให้งานมันโฟลว์มากเลยครับแม้กระทั่งคนอื่นด้วย
อืมอืม
น้องๆทุกคนเลยแล้วก็ตั้งใจมาก และงานก็ออกมาดีอย่างที่แบบเราตั้งใจไว้
ใจตั้งใจครับผม
เจมเองก็ตั้งใจมากกับหนังเรื่องนี้ไอ้กับซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ครับจริงๆต้องบอกว่าตั้งใจมากเพราะว่ามันก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกในชีวิต แล้วก็พอพอได้มาแต่ว่าเอาจริงๆไว้มือไว้มือไว้ใจ เพราะว่า
ไว้มือ
พอไว้มือไว้ใจเพราะเราเชื่อมั่นในฝีมือของแบบว่าของของทั้งพี่เขตแล้วก็พี่เพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเอาจริงๆก่อนที่เราจะมาทำซีรีส์ Two Worlds เนี่ยเจมส์ก็เห็นความ success ของหลาย ๆ เรื่องที่ทางกองทัพโปรดักชั่นอะทำมาใช่ไหมคะแล้วก็พอมานั่งคุยกับพ่อแล้วพอว่าเฮ้ยอยากทำวายสักเรื่องหนึ่งแล้วเจมส์ก็เอานิยายเรื่องนี้มาเสนอ แล้วก็จนได้ทำมาเป็น Two Worlds เนี่ยแล้วก็ได้มาร่วมงานกับอาชีด้วย ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างมั่นใจใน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 ทุก
อืม
ๆ กระบวนการ ตั้งแต่กระบวนการถ่ายทำหรือว่ามั่นใจในตัวน้องๆนักแสดง แล้วก็ยังมามั่นใจในแพลตฟอร์มด้วยที่เราใช้ในการ
ครับ
on air ก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่กับเรื่องของกระแสแล้วก็เรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าคอนเทนต์ที่ ที่เราจะนำเสนอออกไป เพราะว่ามั่นใจค่ะว่าทุกคนน่าจะชอบ
พูดถึง ไอ ซี อี แล้วก็ ไอ ซี อี เลยค่ะ
มั่นใจจริงๆมันเป็น
collab ด้วยกับซีรีส์
มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของโลกอะผมว่าอันนี้
โอ้
จริงเห็น trailer ไปแล้วผมว่ามันมันชัดเจนว่าตัวนี้มันเป็นแบบเป็นความคาดหวังของไม่ใช่แค่คนไทยเนาะมันเป็นความคาดหวังของคนทั้งโลกด้วยเช่นกัน เราได้กองทัพโปรดักชันเราได้เรื่องแล้วก็เราได้นักแสดงที่คนกำลังจับตามองอะเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ทุกคนกำลังสนับสนุนผลงานไทยอย่างเดียวมันคือสนับสนุน เอ่อผู้ทีมงานผู้สร้างแล้วก็นักแสดงให้มันไปด้วยกันนะครับผมก็อยากให้โปรเจกต์นี้มันไปให้ไกลที่สุด เช่นกันกับตัวไอซีเองก็พยายามจะผลักดันครับให้โปรเจกต์นี้มันมันไปสู่สายตาผู้ชมอย่างดีที่สุดเต็มคุณภาพที่สุดด้วยเช่นกัน ต้องบอกว่าเอ่อวันนี้สิ่งที่ทุกคนกำลังจะได้เห็นนะมันคือคุณภาพที่แบบตาแตกจริง ๆ แล้วก็การไปเห็นแบบ วี ไอ พี ใน ไอซี อี อ่ะมันตาแตกยิ่งกว่า
อ่า
ไม่อยากให้พลาดซีจง ซี จี เอยมันเป็นแบบ
แต่พลาดไม่ได้จริง
พลาดไม่ได้จริงๆแล้วก็เมื่อกี้ที่น้องๆเล่าไปเรื่องของแบบสองโลกเอยในเรื่องที่มันแบบมีความสลับซับซ้อนไปอ่ะมันไม่ใช่วายปกติแล้วอะตอนนี้มันคือวายอีกอีกระดับหนึ่งที่เรากำลังคาดหวังว่าอุตสาหกรรมมันจะไปสู่จุดที่มันแบบเข้มข้นมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้พวกเราไม่ตั้งแต่ขั้นตอนการ pre-production production แล้วก็ในการออกอากาศบนแพลตฟอร์ม ไอ ซี อี ด้วยเช่นกันครับ
ถูกต้อง
เจมส์ในฐานะคนที่แบบว่าอยู่กับซีรีส์วายมานานเนี่ย
โอ้โห
มันสองโลกแล้วก็มันมีเส้นเรื่องที่มันค่อนข้างจะต่างกันอยู่พอสมควรเส้นเส้นเรื่องมันจะหลายหลายเส้นอยู่เนอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออมันจะเป็นยังไงให้จะดูยากจะเข้าใจง่ายไหมหรือไง
จริงๆ ถ้าบอกว่าดูยากหรือดูง่ายจริงๆเจมว่าแต่ละคนน่ะน่าจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน แล้วก็มีการเขาเรียกว่ามีเท sense ในการดูที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปแบบว่าเอ้ยมันดูง่ายนะ มันดูยากนะอย่างเงี้ยก็คงไม่ใช่แต่ว่ามั่นใจว่าวิธีการเล่าเรื่องของทางพี่เขตพี่เพชรแล้วก็ทางแบบว่าทีมงานทุกๆคนเนี่ยจะทำให้ทุกคนตกหลุมรักตัวละคร แล้วก็ตกหลุมรักเรื่องราว story ที่เกิดขึ้นแน่นอน แล้วก็เจมส์ในฐานะของคนที่อ่านนิยายเรื่องนี้แล้วก็เป็นแฟนนิยายมาก่อน จนกระทั่งแบบว่าเอานิยายเรื่องนี้มาทำซีรีส์เนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจว่าการเล่าของของพวกเราที่เป็นทีมงานในการนำเสนอ Two Worlds เนี่ยจะทำให้ทุกคนตกหลุมรักเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นกว่าตอนที่เป็นนิยายแน่นอน
ได้เห็นเบื้องหลังได้เห็นกันน่าจะเห็นได้เห็นกันมาแล้ว
ใช่
เป็นไงฮะสมใจอยากไหมฮะ
สมสมใจอยากมากแล้วต้องบอกว่ายิ่งเวลามี teaser หรือ trailer ออกไปแล้วแบบแฟนแฟนคลับทุกคนทุกๆคนมาดูแล้วก็บอกว่าเฮ้ยแบบตอน trailer คือมันดูรู้เรื่องมันแบบว่ามันเรียบเรียงเอยอะไรเอยอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับผู้กำกับของเราสองคนนะฮะต้องบอกเลยว่าเอาจริงๆ คือณวันแรกที่แบบว่าอืมนั่งอ่านนิยาย แล้วก็คิดว่าจะทำมาเป็นซีรีส์ก็ค่อนข้างประหม่าแล้วก็กลัวว่ามันจะดูยากแต่พอมาดูจริง ๆ บอกได้เลย ทุกคนจะย่อยง่ายมากและทุกคนจะตกหลุมรักซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ จริง ๆ
แต่สำคัญคืออยากให้ทุกคนดู สอง อี พี แรกพร้อมกันจริงๆ
ใช่
คือคือมันมีกิมมิคอะไรบางอย่างที่เราไม่ใช่แค่แบบสักแต่ว่าเหมือนปล่อยปล่อยไปเหอะให้มันเร็วๆอะไรเงี้ยแต่ว่าวันแรกเราอยากให้ทุกคนได้เห็นสิ่งที่เราพวกเราอยากจะตั้งใจเล่าครับว่าเพราะฉะนั้นวันแรกช่วยเผื่อเวลาไว้นิดนึงในการดู อี พี หนึ่งและ อี พี สอง ไปด้วยกันพร้อมๆกันนะ
ต้องบอกเลยว่า เรามีเหตุผลที่ปล่อยพร้อมกันสอง
อืม
อี พี
ใช่
มันไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆกับซีรีส์ใน iQIYI อย่างที่เห็นอยู่เพราะว่าโดยปกติแล้วเราก็จะปล่อยทีละ
ถูก
อี พี แต่เหตุผลที่เราปล่อยกันพร้อมกันสอง อี พี มันมีแน่นอนแต่ต้องไปดูแล้วต้องดูให้ครบทั้งสอง อี พี ด้วยเต็มๆไปเลยกับเก้าสิบกว่านาทีโอ้โห
ใช่ใช่ใช่เก้าสิบนาที
เพราะว่าตอนละสี่สิบห้านาทีซึ่งเกินนั้นแน่นอนแต่ว่าเพราะฉะนั้นสอง อี พี ก็เต็มๆไปเลยจุกๆเพราะฉะนั้นเผื่อเวลาแล้วดูแล้วเต็มอิ่มไปกับมันอยากให้ของขวัญนี้เป็นของขวัญกับทุกคน
ครับ
ตัวแทนนักแสดงไม่กับนัดหน่อยอ่ะในฐานะนักแสดงนำทั้งคู่
ครับ
ทำไม่กับนัดไหมครับ
ครับผมก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับผม Two Worlds นี่พวกเราตั้งใจกันทำออกมามากๆครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันเนอะวันนี้ก็จะได้ดูเป็นไฮไลท์แล้วของ อี พี หนึ่ง สอง นะครับก็
ถูกต้อง
ครับผมก็ มาดูแล้วก็สนุกไปกับพวกกับเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันครับ ก็อยากฝากด้วย
ฝากอีกทีแล้วกันครับเจมส์หรือใครครับที่ฝาก
อ่ะพอเลยก็ได้ครับ
อ้าว
ให้หนูให้หนูโอเค
เอาละโอเคครับก็ฝากครับฝากจริงๆแล้วเอ่อฝาก
พอพอพอ
ฝากติดตามด้วยสำหรับเอ่อการแสดงของน้องๆทุกคน การทำงานของพวกเรากองทัพโปรดักชั่นนะครับฝากติดตามความตั้งใจแล้วก็หวังว่าทุกคนจะให้กำลังใจเราต่อไปนะครับเราเราก้าวมาพร้อมๆกันตั้งแต่เริ่มต้นของโปรเจกต์อยู่แล้วจนวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนพร้อมใจกันก้าวก้าวก้าวเดินมาพร้อมกันมาเนี่ยมันกำลังจะเป็นความจริงขึ้นมาแล้วครับอยากให้ทุกคนเอ่อเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอดไปครับผมขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นฝากติดตามด้วยทุกวันพฤหัสบดีนะฮะเวลาสองทุ่มตรงทาง iQIYI เท่านั้นค่ะ
ใครยังไม่เป็นสมาชิก วี ไอ พี นะครับรีบเลยรีบเลยสอง
เอ อ
อีพีแรกพร้อมกันวันที่
ดูได้เลยดูได้เลยใช่
ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับผมดูได้สอง
ใช
อีพี
่
พร้อมกัน
ดูได้สะดวกสบายนะฮะจอเล็กดูผ่านมือถือที่ iQIYI จอใหญ่ดูที่ ไอ คิว ดอท คอม ค่ะ
จริงๆแอบอยากชวนดูสี่จอพร้อมกันเลยด้วยซ้ำ
ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ